มาจ้า วันนี้พาทุกคนมากินซุปหน่อไม้สไตล์บ้านๆ กับยายต่ายสไตล์บ้านๆ จ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาทุกคนมากินซุปหน่อไม้จ้า ผักของเฮาก็มี นี่หอมแขก แล้วก็มะระขี้นกค่ะ แล้วก็มะเขือเปราะ มะเขือเปราะ มะเขือพวง มะเขือม่วง มากันเป็นแถว มะเขือตอแหลบ่ มะเขือคืนก็มีเด้ มื้อนี้มาแบบทุกเขือเลย แล้วก็อันนี้ผักกาดหินค่ะ แตงก็มีค่ะ แล้วก็ผักชีลาวจ้ะ มาจ้ะ อย่าเว้าหลาย อย่าห่าง มื้อนี้ก็มาแซ่บๆ นำกันจ้า ข้าวฮ้อนๆ อดีตเคยเป็นข้าวเย็น แต่ตอนนี้มันเป็นข้าวฮ้อน มาค่ะ คำแรกแหกหมานเนาะ ค่ะ มะเขือคืน แซ่บ เหนียว บักกอก คืนแซ่บ แก่ ผักหลาย บ่รู้สิกินผักหยัง แซ่บ พ่อแม่พี่น้องกินข้าวกันแล้วไปเนาะ บ่ทันกินกะหิ้วติบข้าวมากินนำกันจ้ะ คำใหญ่ๆ โตๆ ซุปถ้วยน้อย ยำผักหลายปวดกราม กินซ้ำมีแข้วหยำ จักหน่อยเฒ่าไปมันบ่มีแข้วหยำเด้ แก่ โอเค มันบ่แซ่บมีใน ผักเต็มถาด สะออน สะออนซอนจริง มีทุกสิ่งให้ได้กิน หอมกับหวาน คันอยากกินผักหวานก็กินหอม คันอยากกินผักขมก็กินมะระขี้นก คันอยากให้ขึ้นดังเฮงๆ ก็นี่ อากาศเย็น อร่อย อร่อยบุ ว้า อิ่ม บ่หมด บ่หมดดอกหยัง เหลือคือเก่า กินหลายอยู่เด้ มันหั้นบ่หมดเนาะ สิเฮ็ดจั่งใด คำสุดท้าย แหกหมานคือกัน แรกก็แหกหมาน คำสุดท้ายก็สิแหกหมานคือเก่า แล้วตัวไหน พ้อกันใหม่ค่ะ คลิปวิดีโอหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้ไปแล้วจ้า ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีค่ะ